โจทย์หลักของการคุมอาหารเพื่อดูแลสุขภาพและรูปร่างนะครับ คือหลายคนมากเลยนะครับ ถ้าพูดถึงการคุมอาหารเพื่อดูแลรูปร่างอ่ะเอาอย่างนี้ก่อนแล้วกัน เขาก็มักที่จะไปพุ่งประเด็นไปเกี่ยวกับเรื่องของการนับแคลอรี่ การคำนวณแคลอรี่จากค่าอาหารที่เรากินจากค่า บี เอ็ม อาร์ ค่า ที ดี อี อี อะไรใดๆอย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ไม่คำนวณหรือว่าคำนวณไม่ดีนะครับ คือเราอาจจะพิจารณาแบบผิดๆนิดหน่อย ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวเลขที่ชื่อว่าแคลอรี่มาเป็นตัวนำนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเรากินแคลอรี่อยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่สารอาหารดีๆ และคุณภาพอาหารมันไม่ได้ เราก็ไม่สามารถที่จะมีสุขภาพที่ดีและรูปร่างที่ดีได้เช่นกันนะครับไอ้อย่างผมยกตัวอย่างบางคนแล้วกันนะครับ โอ้โห คำนวณแคลอรี่มาซะดิบดี หาค่า บี เอ็ม อาร์ หาค่า ที ดี อี มากินอยู่ในเกณฑ์นี้ซะแบบโอ้โห เป๊ะปังมากเลย แต่พอเอาเมนูมานั่งกางดูอีกที เอ้า ยังมีขนมนมเนยอยู่เลย สัดส่วนของคาร์โบไฮเดรตไขมันก็ยังเยอะโขอยู่เลย โปรตีนก็ยังกินไม่เคยถึงเลย วิตามินแร่ธาตุพวกผักเผือกอะไรอย่างนี้ก็ไม่มีเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าเรากินแบบนี้ผมบอกเลยครับ เราจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะ you are what you eat นะครับ คุณกินอะไรคุณก็ได้แบบนั้น จริงอยู่การที่คุณกินแคลอรี่อยู่ในเกณฑ์อาจจะไม่ได้ทำให้คุณอ้วนขึ้น แต่มันก็คงทำให้คุณหุ่นดีและสุขภาพดีไม่ได้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากมีหุ่นดีและสุขภาพดี คุณต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพและสารอาหารที่ร่างกายเราพึงควรได้รับด้วยโอเคไหมครับ ดังนั้นโจทย์หลักของเราก็คือเราต้องมานั่งดูว่าวันวันหนึ่งเรากินโปรตีนได้ถึงไหม ถ้าเกิดว่าเอาสายของคนปั้นหุ่นเนี่ยต้องกินให้ได้อยู่ประมาณ สอง เท่าของน้ำหนักตัวอย่างเงี้ยครับ ก็ลองคำนวณคร่าวๆ ย้ำนะครับว่าคร่าวๆดูก็ได้ว่าเอ๊ะสมมติเราน้ำหนัก ห้าสิบ กิโล เราต้องการโปรตีนเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย กรัมเนี่ยสองเท่าของน้ำหนักตัวก็จะคำนวณแบบนี้นะครับ เฮ้ยเราได้ถึงไหม ถ้าไม่ถึงก็เติมเพิ่มไป คาร์โบไฮเดรตกับไขมัน เฮ้ยลองลองดูหน่อยสิ ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราค่อนข้างอ้วนนิดนึงนะ แสดงว่าเราน่าจะรับคาร์โบไฮเดรตกับไขมันเกิน เราก็ลองค่อยๆลดลงหน่อย เฮ้ยแล้วลองมานั่งดูซิ วิตามินแร่ธาตุจากพวกผักผลไม้ดีๆอาหารสูงๆเรามีกินบ้างไหม ถ้าไม่มีเลยเราก็ใส่เพิ่มไปในอาหารแต่ละมื้อ เท่านั้นเองครับ ถ้าคุณภาพอาหารและสัดส่วนของสารอาหารเราปรับเราเปลี่ยนและ balance มันได้ เท่านี้แหละครับ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเราก็จะดีขึ้น การดูแลรูปร่างก็จะสามารถทำได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อความเป๊ะปังมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่อยากจะเอาไปใช้ประโยชน์สูงสุดในการปั้นหุ่น ก็แนะนำว่าควรที่จะทำ weight training จัดตารางดีๆทำให้ครบทุกส่วน และทำควบคู่กับการทำ cardio และแน่นอนครับนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วย หกถึงแปด ชั่วโมง เราจะได้แบบดูแลทุกอย่างให้เต็ม max และมีประสิทธิภาพที่สุดทั้งสุขภาพและรูปร่างเลย ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้ดูกันได้เลยนะครับ